สรุปข่าวพิชิตโควิด-19 รายวันผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 2,713 รายติดเชื้อสะสม 132,213 รายเสียชีวิตเพิ่ม 30 รายไทยอันดับที่ 86 ของโลกสบคเผย 30 คลัสเตอร์โควิด-19 ในพื้นที่กทม.พบส่วนใหญ่เป็นชุมชนตลาดแคมป์ก่อสร้างกระจายตัวอยู่ทั่วกรุง นายกพลเอกประยุทธ์รับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็ม 2 แล้วรองนายกพลเอกประวิตรเรียกแรงงานมั่นคงมหาดไทยหารือด่วนหลังแรงงานต่างด้าวทะลักนำเชื้อเข้าไทยเสี่ยเฮงสุชาติรัฐมนตรีแรงงานบอกโรงงานกลัวติดเชื้อเป็นความคิดที่ผิดพร้อมประสานลุยตรวจ 393 แคมป์กับกทม.ศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่สถานีกลางบางซื่อวันแรก ดร.สิทธิผลทวีชัยการเลขาคปภ.ในฐานะนายทะเบียนออกคำสั่ง 2 ฉบับ ฉบับที่ 26 และฉบับที่ 27 ป้องกันการหัวหมอสรุปใจความสำคัญการกระทำโดยแพทย์พยาบาลหรือบุคลากรที่ได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทยไม่ว่าจะดำเนินการณสถานที่ใดก็ตามผู้เอาประกันภัยจะยังได้รับความคุ้มครองตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ประกันภัยเช่นเดียวกับการฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลทั่วไป วชิระพยาบาลประกาศเลื่อนนัดฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาแบบไม่มีกำหนดหากได้รับวัคซีนจะแจ้งให้ทราบ นายแพทย์ยงภู่วรวรรณตอบคนติดกาแฟ 1. ไม่ได้มีข้อบ่งชี้ว่าผู้ที่กินกาแฟเป็นประจำทุกวันต้องหยุดกาแฟ 2. คนไม่ติดกาแฟกินนานๆครั้งหรือไม่กินเลยก็ไม่ควรกินกาแฟวันที่ฉีดวัคซีนเพราะจะทำให้หัวใจเต้นเร็วและบีบเส้นเลือดความดันจะขึ้นสูง 3. ผู้ที่กินยาบีบเส้นประสาทเช่นยาแก้ปวดไมเกรนถ้าหยุดได้ก็ควรจะหยุดถ้าปวดหัววันนั้นและหยุดไม่ได้ก็เลื่อนวันฉีดออกไป 4. วันฉีดวัคซีนต้องไม่ให้ร่างกายขาดน้ำรับประทานอาหารให้เต็มที่แบบปกติแต่ก็ไม่ต้องถึงกับการกินน้ำหลายๆลิตรอย่างที่มีการพูดกันแค่ให้มั่นใจว่าร่างกายเราไม่ขาดน้ำก็พอ ภาคตะวันออกชลบุรีนายเทวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวศรีราชาเล่นดนตรีให้ฮิปโปโปเตมัสม้าลายช้างม้าสิงโตฟังคลายเหงานนทบุรีพบคลัสเตอร์ใหม่แคมป์คนงานก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ติดเชื้อสมุทรปราการนายวีริศอมรปานผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยปิดโรงงานอาหารกระป๋องนิคมบางปู1 เดือนคนงานเสี่ยงติดเชื้อต้องกักตัวกว่า300 คน ภาคอีสาน บุรีรัมย์ทีมหมอรพสตหนองเต็งอำเภอกระสังโชว์เต้นให้ชาวบ้านดูคลายเครียด ภาคเหนือตาก หญิงชาวม้งผาพึ่งตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าเสียชีวิตขณะท้อง 5 เดือนเศร้าทั้งหมู่บ้าน ภาคใต้สงขลาบ้านเขาเมาตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำผวาหมู่บ้านเล็กๆติดเชื้อโควิด 35 คน กระบี่เฟซบุ๊กโรงพยาบาลคลองท่อมได้แชร์ภาพบีบหัวใจเด็กหญิงวัย 2 ขวบหมู่ 10 ตำบลคลองพลมารักษาตัวมีขวดนมเพียงลำพัง ภูเก็ตคนต่างจังหวัดถ้าทำงานในภูเก็ตฉีดวัคซีนต้องทำตามขั้นตอนของจังหวัด ต่างประเทศ Wall Street Journal อ้างข่าวกรองชี้ 3 นักวิจัยอู่ฮั่นป่วยคล้ายโควิด -19 ก่อนจีนประกาศโรคระบาดสหรัฐพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ใหม่รอบ 7 วันเฉลี่ยเหลือ 20,000 รายต่ำในรอบ 1 ปี อิสราเอลเตรียมยุติคุมเชื้อไวรัสโควิด -19 หลังฉีดวัคซีนประชาชนสำเร็จ ไต้หวันขอเรียกร้องให้ WHO และทุกฝ่ายยืนหยัดสนับสนุนไต้หวันเข้าร่วม WHO ให้ไต้หวันเข้าร่วมการประชุมกลไกและกิจกรรมของ WHO อย่างเต็มที่ร่วมมือกับประเทศทั่วโลก อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ ขอนแก่น ตลาดต้นตาล ตลาดอู้ฟู่ แจกคูปองแทนเงินสดมูลค่า 100 บาทให้แก่ประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มแรกหรือเข็ม 2 1,200 ชุด เพื่อกระตุ้นให้ชาวขอนแก่นลงทะเบียนฉีดวัคซีนให้มากที่สุด สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน